ใครๆก็บอกว่า DCAR มีแต่ Honda แต่ผมอยากจะบอกว่าที่นี่มีโตโยต้าเหมือนกันนะครับ
Toyota Vios ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูมDCARครับเห็นบรรยากาศแบบนี้เอาอีกแล้ว
ครับผม
มาขายของ
ไม่ใช่นะ
ใช่เสียเฮียคุณร้อนตังขนาดนี้
เอาเหรอโอเค
มึงไม่ร้อนเหรอ
ร้อนครับ
ร้อนเหรอเออร้อนก็ต้องขายของครับและที่เห็นอยู่ข้างหลังตรงนี้มันไม่ใช่รถนะครับผมเรียกมันว่า
ครับผม คุณภาพครับ
เยี่ยมสุดยอด แล้ววันนี้เป็นวันที่พิเศษกับทุกๆวัน
ครับผม
เราไม่ได้มีแค่2คนเท่านั้น
ใช่ครับ
วันนี้ครับผมพาน้องสาวผมคนหนึ่งมาและจะบอกว่าไม่ได้เป็นน้องสาวคนเดียวที่จะอยู่ที่นี่นะครับแต่จะเป็นสาวคนเดียวที่อยู่จังหวัดอุบลราชธานีสาขา2ของเราถ้าทุกท่านยังไม่รู้เรามีอีกสาขาหนึ่งครับที่กำลังจะเปิดวันที่1ตุลาคมนี้ครับและจะมีงาน
ครับ
grand opening พร้อมโปรโมชั่นดีๆในวันที่9ตุลาคมนี้นะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีวารินชำราบถ้ามาไม่ถูกกดคำว่าอุบลวัสดุอยู่ติดกันเลยครับง่ายๆแบบนี้
ครับผม
และเพื่อเป็นการเสียนาฬิกา
ไม่ไอ้ถูกเอาใหม่เอาใหม่ขอโทษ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  เอาใหม่
และแล้วก็มาถึงวันนี้
นี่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 
ทุกท่านยังไม่รู้ใช่ไหมครับ
ครับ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 
ว่าผมมีสาขาหนึ่งอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี
นี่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 
และที่นี่ เรามีเซลล์หนึ่งคน
คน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 
ซึ่งเป็นสุภาพสตรี
ตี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 
หน้าตาดี
ดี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 
ยิ้มสวย
สวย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 
สวยแค่ไหน
ไหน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 
ชอบไหม
ไม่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 
ชอบ
ชอบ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 
ไม่มึงอะชอบไหม
อ๋อผมเหรอ
เออ
ชอบครับชอบ
ไม่เพื่อเป็นการเสียเวลาครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องสาวผมคนนี้ครับ มายัง มายัง5 4 3 2มา
กูจะตายแล้วเนี่ย
มึงต้องยื่นมึงนี่
โอเคเอาวะ
พอกู5 4 3 2งี้นะ
โอเคครับ
มายัง มายังไป5 4 3 2
สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วมันเพิ่งเดินมาครับ
อย่างว่าแหละ
นี่คือน้องอะไรครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อแพทค่ะ
น้องแพทจะมาประจำนะครับอยู่ที่สาขาวารินชำราบหรืออุบลราชธานีนั่นเองครับเราจะมีคุณภาพแบบนี้นะครับไปจอดอยู่ที่นั่นให้ท่านเลือกอีกเพียบโดยมีน้องแพทนะครับโดยมีน้องแพทเป็นคนนำเสนอรถดีๆแบบนี้วันนี้เราเลยพาน้องแพทนะครับมาทำให้ทุกท่านรู้จักและมาดูฝีมือของน้องแพทกันว่าน้องแพทจับ
ครับผม ครับผม
present รถได้เก่งแค่ไหนเริ่มต้นที่น้องแพทเลยครับเรายืนดู
โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำรถยี่ห้อ
สุดยอดปรบมือ
Toyota
ต่อเลยต่อเลย
Vios ค่ะ ปี 2015 นะคะ
2015ปรบมื
ตบมือ
อวู้ฮู้
ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว J ค่ะ
ตัวเจ
ตัวเจด้วย
ตบมือ
ตัว J มีความพิเศษยังไงคะพี่น็อต
เป็นตัวโลสุดครับตบมือ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ มันมีตัวต่ำกว่านี้ครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวโลสุดครับเดี๋ยวเราพาไปดูครับรถคันนี้เป็นสีอะไรครับพี่น็อตครับ
ครับผม สีดำครับ
ดำเป็นยังไงฮะ
ดำดุ
และ
ดุดัน
ทำยังไงฮะ
ดุดันสุดๆครับ
<laughs> รถคันนี้มาพร้อมกับ
ล้อที่ E37 ครับ
ครับ
ครับผม
เป็นล้อ T37
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
ไม่ได้เถียงมึงสักคำ
ใช่ครับ
นี่กูไม่ได้เถียงเลยนะ
ใช่ครับ
รถคันนี้มีชนไหมครับ
ไม่มีครับรถคันนี้
เพราะว่ามันเป็น
รถเลยครับ
รถเลยสุดยอดครับคันนี้มาพร้อมกับสีดำนะครับคันนี้เป็นรถคนรู้จักผมเองนะครับเรื่องของการชนไม่มีอยู่แล้วนะครับผมเห็นรถคันนี้มาตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศภายในรถกันบ้างดีกว่าไปดูกันครับพี่เรามาถึงภายในรถกันบ้างครับน้องแพทครับรถภายในคันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับผม ได้ครับผม ครับผม
อ๋อภายในสีชมพูน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ
ผมหมายถึงรถเหรอครับ
หมายถึงเสื้อในค่ะ
ไอ้บ้าไม่ได้สิ
ไม่ใช่สีชมพูเนี่ย
เฮ้ยมึงรู้ได้ไง
<laughs> ก็ผมยืนอยู่พี่ผมเห็น
ไอ้ จังหวะซุ้มโก่งพอดี
<laughs> ใช่ครับ
เราหมายถึงรถภายในเป็นยังไงบ้างครับน้องแพทครับ
ครับผม
ภายในโฉบเฉี่ยวมากค่ะ ด้านในสะอาด 100% เลยค่ะ
นี่มาพร้อมกับภายในสีดำนะครับสลับกับหนังลายคล้ายๆกับอาคันทาร่านะครับตอนนี้รถวิ่งมาแล้วเท่าไหร่ครับ
ครับผม
ระยะการวิ่งนะคะเพียง 130,600 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ
รถปีอะไรพี่น็อต
รถปี15ครับ
ปีนี้ปี
ปี21
ถ้าเอา3เข้าไปคูณมันผ่านมาแล้ว6ปีโดยธรรมชาติของคนใช้รถจะต้องใช้รถปีละ 30,000โล
ครับผม
6 3
ยิบ
18
ใส่กูไป20เลยครับ
38 มึงเรียนที่ไหนมามึงบอกเขาดิมึงเรียนที่ไหนมาเอา
วัดหนังคอนแวนต์
วัดเลยนะ
วัดหนังคอนแวนต์
ผมภูมิใจกับวัดนี้ที่มีคุณภาพดีๆแบบมึง สุดยอด6 3 เยี่ยมมันต้อง180,000แล้วแต่นี่ไม่ถึงครับนี่แค่วิ่งแค่130,000โลเท่านั้นรถคันนี้เรื่องของการติดแก๊สไม่มีนะครับตัวนี้เป็นตัว
18 ก็ได้ โอเคครับ ครับผม ไม่มีครับ
J ตัว J จะไม่ใช่ตัวต่ำสุดมันมีต่ำกว่านี้อีกนะครับตัว
ครับผม
J นี่คือปรับก้านตัวนี้ไม่ได้ไฟฟ้าเท่านั้นเองแต่เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมด4บานนะครับพี่น็อตเปิดประตูท้ายได้เลยครับเป็นยังไงบ้างครับประตูท้ายครับพี่น็อตครับ
โอเคเลยครับสภาพภายในอะไรถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยครับ
รถเหรอครับ
น้องครับ
ผมพูดถึงรถดิ
โอเค
หนูเปิดกระโปรงท้ายเลยค่ะลูก
อ๋อได้ค่ะ
โอเคครับ
ไป เปิดกระโปรงท้ายโอ้แต่ละอย่างเนี่ยพอมีสุภาพสตรีนะไอ้พวกเนี้ยทำอย่างนี้หมดไม่รู้เจ้าชู้ได้ใครมาจริงไม่รู้เจ้าชู้ได้ใครมา
อ๋อ โอเคครับ
กูเนี่ยไม่เคยเลยเรื่องผู้หญิงเอาผู้หญิงมาถ่ายอย่างนี้
ไม่เคย
เอาผู้หญิงมายืนข้างแลมโบอย่างนี้
สาบานให้ตายเลยอะดิพี่โอไม่มีจริงครับ
กูเนี่ยไม่เค ยแล้วเรามาถึงท้ายรถกันบ้างครับ
ครับ
รถจะชนไม่ชนดูง่ายๆแบบนี้ครับดูตามร่องน้ำตรงนี้อย่างที่ผมเคยเรียนแจ้งครับว่าสีจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่จะเป็นสี
ด้านครับ
เดี๋ยวจะเป็นสีด้านเสมอครับเปิดยางอะไหล่ขึ้นมาครับดูนะครับว่ามีการชนหรือเปล่า นี่ครับ
ไม่มีครับ
เรื่องการชนไม่มีแน่นอนนะครับรถคันนี้อยู่ใน body ที่สวยมากๆนะครับและสีดำตรงนี้นะครับขับไปไหนก็ดุดัน
ใช่ครับ
แล้วก็
ดันดุ ปึ๊บปึ๊บ
<laughs> ดันดุมากไปถึงฝากระโปรงหน้ากันดีกว่าน้องแพทเชิญครับและเรามาถึงฝากระโปรงหน้ากันครับ
ครับผม ครับผม
ว่ากันด้วยเรื่องการเปิดกระโปรงถนัดไหมครับ
ถนัดมาก
เรื่องของการเปิดกระโปรงถนัดมากน้องแพทเรื่องถนัดเรื่องการเปิดกระโปรงไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ถนัดค่ะ ถนัดถอดมากกว่า
บ้า จะบ้าละไอ้เงิน พูดแล้วขึ้น
พูดแล้วน้ำตาไหล
เป็นอะไร ไม่ชอบเหรอ
ชอบดิ เอามาบ่อยๆนะ
หมายถึงรถเหรอ
น้องก็ได้
นี่ไอ้บ้าเอ้ยน้องแพทครับพี่ถามนิดนึงครับรถคันนี้มากับเครื่องยนต์เท่าไหร่ครับ
รถคันนี้นะคะมากับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีค่ะ
ใช่ครับเป็นระบบ VVTi นะครับเป็นระบบแปรผันเอกลักษณ์ของทางโตโยต้านั่นเองนะครับและรถคันนี้เป็นเกียร์อะไรครับ
ใช่ครับ เกียร์ออโต้ครับ
กี่ speed ครับ
7ครับ
โอ้ยนี่มีไต่7ระดับไปเลย
ใช่ครับแต่จริงๆควรจะใช้ให้พังเป็นเกียร์ไปนะครับ
ครับ อาทิเช่น
ก็ถ้าเข้าเกียร์ R ก็ขับแต่เกียร์ R ทั้งวันไปเลย
ขับแต่เกียร์ R ทั้งวัน
ใช่ครับ
เราจะไม่เปลี่ยนเกียร์
ไม่เปลี่ยนครับ
เพราะว่า
พังเป็นเกียร์ไป
พังเป็นเกียร์ไปสมมติเราใส่เกียร์หนึ่ง
กึ่งเหนียครับ
เฮ้ยเกียร์สอง
กอกเสีย
เกียร์สาม
กามเสีย
เกียร์เป็นหู้
กูเป็นเอี้ยก็ได้
ฮะ จะไปบ้ามันทะลึ่งอย่างนั้นไม่เอาสิอย่างกาเลียของหมู
โอ้ย
เคยเลียไหม
ไม่เคยครับ
รสชาติเป็นไง
ไปแล้ว
ฮะไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้ นะครับรถคันนี้นะครับเราดูแลเรื่องการชนไม่มีแน่นอนนะครับรถคันนี้เสนอราคาอยู่เพียง
329,000 บาทครับ
เท่าไหร่นะครับ
329,000 บาทครับ
329,000 บาทเท่านั้นผ่อนสบายสบายเพียง
เดือนละ 6,000 บาทครับ
โอ้โหนี่ยังไม่ถึงวันละ200สบู่มาก
สบายครับ
สบายมากๆนะครับถ้าอยากซื้อรถกับน้องน็อตแล้วก็
ครับสวัสดีครับผมน็อตนะครับเบอร์โทร063ครับ4848488ครับ
นะครับแต่ถ้าสมมติว่าไม่ชอบน้องน็อตนะครับเรามีเซลล์ทั้งหมด4คนนะครับเบอร์อยู่ตรงนี้ครับ
ชอบเลย
นี่ครับโทรมาตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับเรามีน้องๆคอยบริการ25 ชั่วโมง feel แฟนทุกคนนะครับเรามีชื่อเสียงโดดเด่นมากๆเรื่องของงานบริการนะครับและที่สำคัญกว่านั้นนะครับอยากดูภาพนิ่งของรถคันนี้ครับอยู่ในเพจของเราครับอยู่ตรงนี้ครับมีอยู่แสนกว่ารูป
ลูกคันนี้คันเดียวอะ
<laughs> หลายคันนี้รวมกัน <laughs> อยู่ในนี้นะครับมีช่องทางนะครับที่จะติดต่อผมได้ทาง YouTube Channel ครับ
ครับผม ก็ YouTube แล้วพี่จะให้ผมกันอะไร
ถูกแล้วตรงนี้เลยครับกด Subscribe ให้เราครับ TikTok อยู่ไหนครับ TikTok
TikTok ก็อยู่ไหนอะพี่
อยู่ไหนลองดูดิ
อยู่นู่นนี่ว่ะ
อยู่ตรงนี้ครับเฮียเหนื่อยจอยแล้ว อยู่ตรงนี้ครับ TikTok ครับเข้ามาแล้วกดตุ่มหัวใจให้ด้วยนะครับและที่สำคัญกว่านั้นครับฝากน้องสาวผมด้วยครับอยู่ในเพจของDCARอุบลครับนี่น้องสาวผมคนนี้นะครับเข้ามากดตุ่มถูกใจให้เพจของพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
เรามีหลายสาขาครับซื้อตรงไหนก็ได้ครับพี่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราขายไม่ใช่รถครับมันเป็นคุณภาพ
ใช่ครับ
ที่ซื้อตรงไหนก็ได้ที่อยู่ภายใต้แบรนด์DCARเราการันตีเรื่องคุณภาพทุกคัน
ครับผม
ก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับมีคำคมสั้นๆแบบนี้ครับ
เอาอีกแล้วครับ
ยามเราท้อ ยามเราเหนื่อย ยามเราเหงา เปลี่ยนยามเถอะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ เอาไปประยุกต์ใช้นะ